พ่อแม่ร้องเตือน รถเคลื่อนจากที่ ดูอาทันที อัลลอฮ์คุ้มครอง รถผ่านข้างทาง สิ่งต่างๆ เหล่านี้ แน่แท้ต้องมีผู้ที่สร้างมา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิซิดนี อิลมา วะรซุกอนี ฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะฮลา อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์ พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยคมนาคมสามทางค่ะ คมนาคมคืออะไร เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ไปเรียนรู้พร้อมๆ กับคุณครู Inarm เลยค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้ครู Inarm อยู่ที่ไหนกันคะ เสียงรถยนต์ แสดงว่าครู Inarm อยู่บนท้องถนนนั่นเองค่ะ บนท้องถนนมีรถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห เด็กๆ อะไรเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย เครื่องบินต่างๆ มีบอลลูนด้วย แสดงว่าตรงนี้นะคะ คือคมนาคมทางอากาศใช่ไหมคะ ครู Inarm อยู่ที่ไหนคะ เสียงอะไรเอ่ย อ๋อ เสียงเรือนั่นเองค่ะ ครู Inarm อยู่ตรงแม่น้ำเลยค่ะ อุ๊ย เรือเต็มไปหมดเลยค่ะ เรือแล่นอยู่บนน้ำ แสดงว่าตรงนี้คือแม่น้ำนั่นเองใช่ไหมคะ มีเรือหลายประเภทเลย เด็กๆ ลองดูสิ การคมนาคมหมายถึงการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะเพื่อติดต่อสื่อสาร หรือว่าขนส่งสินค้านั่นเองค่ะ อย่างตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กๆ เดินทางจากบ้านมายังโรงเรียน ก็เดินทางโดยการใช้ยานพาหนะนั่นเอง ซึ่งการคมนาคมจะต้องใส่ยานพาหนะในการเดินทางนะคะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะว่ายานพาหนะคืออะไร ยานพาหนะก็คือ วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีชีวิต ที่สามารถเคลื่อนที่ขับขี่ได้ สามารถเคลื่อนย้ายหรือขนส่งใส่สัตว์ สิ่งของ และสินค้าต่างๆ นั่นเองค่ะ และการคมนาคมนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1 การคมนาคมทางบก ประเภทที่ 2 การคมนาคมทางน้ำ ประเภทที่ 3 ก็คือ การคมนาคมทางอากาศค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปต่อเลยค่ะ
ยานพาหนะในการคมนาคมทางบกมีอะไรบ้าง รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ หรือที่เราเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ค่ะ รถยนต์ รถกระบะ รถโดยสาร รถตู้ รถบรรทุก ที่เด็กๆ เห็นแล่นอยู่ในรางนะคะ เรียกว่า รถไฟ ด้านบนคือรถไฟฟ้า ด้านล่างคือรถไฟฟ้าใต้ดิน ต่อมาการคมนาคมทางน้ำนะคะ เช่น แพ เรือพาย เรือใบ เรือสำเภา เรือหางยาว เรือบรรทุกสินค้า และเรือดำน้ำค่ะ การคมนาคมทางอากาศ เช่น เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ ยานอวกาศ จรวด และบอลลูนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องความหมายของการคมนาคม และประเภทของการคมนาคม ซึ่งการคมนาคมนะคะ จะต้องอาศัยยานพาหนะในการเดินทาง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เพื่อความสะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลา และเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทุกๆครั้งนะคะ เราควรจะต้องอ่านดุอาก่อนขึ้นยานพาหนะทุกๆครั้งเลย เอ๊ะ แล้วดุอาก่อนขึ้นยานพาหนะคืออะไรเอ่ย เด็กๆท่องได้ไหมนะ ได้อยู่แล้วค่ะ มาท่องพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดุอาขึ้นยานพาหนะก็คือ ซุบฮานัลลาซีซักคอรลานา ฮาซาวะมากุนนา ละฮูมุคลินิน วะอินนา อิลาร็อบบินา ละมุงกอลิบูน เด็กๆท่องได้ใช่ไหมคะ ก่อนที่จะขึ้นรถ ขึ้นเรือ ขึ้นยานพาหนะต่างๆนะคะ เด็กๆจะต้องกล่าวดุอาทุกๆครั้ง เพื่อขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ให้เราปลอดภัยตั้งแต่ขาไปจนขากลับเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ไปชมกิจกรรมท้ายบทเรียนกันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะให้เด็กๆระบายสีรถที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ไปนะคะ เลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ หลังจากระบายรถเสร็จแล้วนะคะ ก็มาระบายก้อนเมฆและดวงอาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัด รูปรถของเรานะคะให้เป็นทรงตามที่เด็กๆระบายเลยค่ะ เด็กๆคนไหนยังตัดไม่ได้หรือว่ายังไม่คล่องนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นำกาวสองหน้านะคะที่คุณครูไว้ให้ไว้นะคะนานแล้วนะคะแปะไปที่ไม้ แล้วลอกออก หลังจากนั้นนำรถมาติดไว้บนไม้เลยค่ะ ต่อมาคือแผ่นถนนที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะคุณครูแปะกาวไว้ให้แล้วให้เด็กๆนำมาติด ครึ่งวงกลมนะคะของจานตามภาพที่คุณครูให้ไปเลยแปะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก้อนเมฆนะคะไม่ต้องใช้กาวสองหน้าเพราะก้อนเมฆของเราคุณครูได้ทำเป็นสติกเกอร์ไว้ให้แล้วนะคะเด็กๆลอกออกแล้วก็นำมาแปะได้เลยนะคะก้อนเมฆและดวงอาทิตย์นะ พอแปะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำรถมาใส่เลยค่ะให้เด็กๆสอดไม้เข้าไปในช่องนะคะ หลังจากนั้นรถของเราก็แล่นได้บนถนนแล้วค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมชุดที่2นะคะคมนาคมทางน้ำ ขั้นตอนแรกนะคะให้เด็กๆตัดกระดาษชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ1แผ่น และกระดาษชิ้นที่2นะคะเล็กลงมากว่าแผ่นแรกหน่อยนะคะเลือกสีตามที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ และตัดอีก2ชิ้นนะคะ คือชิ้นเล็กๆ และมีความยาวขึ้นมานิดนึง ตามตัวอย่างที่คุณครูทำเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำวงกลมที่คุณครูตัดไว้ให้นะคะ มาพับครึ่งค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะนำกาวสองหน้ามาแปะค่ะ ตามตัวอย่างคุณครูได้เลยนะคะ สติกเกอร์วงกลมนี้นะคะ คือหน้าต่างของเรือนั่นเอง หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายห่วงยางเลยค่ะ สติกเกอร์สัตว์ที่คุณครูให้ไปก็นำมาตกแต่งได้เลยนะคะ เราก็จะได้เรือแล่นบนทะเลแบบนี้เลยค่ะ